โครงสร้างดีช่างสีก็ทำงานง่ายนะครับ จับเสียม ดีนะครับ ฉาบดีผนังดี สร้างสีกะสิ เฮ็ดงานง่ายขึ้นนะครับ เข้ามุมเข้าฉากนะครับ โครงสร้างสวยๆนะครับบันไดครับ
สร้างบ้านสไตล์หนุ่มเอ็ม
ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนในการก่อร่างสร้างบ้าน
ฝากกดติดตามการทำคลิปวิดีโอสไตล์บ้านๆให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนุ่มเอ็ม ตอนนี้เราอยู่โครงการบ้านเซเลนเฮาส์เก้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตหน้างานนะครับ หลังจากที่เฮา
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ
ได้โอนบ้านเสร็จนะครับ หลัง รู้สึกว่าจะเป็นหลัง เอ สี่ ครับวันนี้ครับ ส่งมอบให้ลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตหน้างานกันนะครับ โครงการบ้านเซเลนเฮาส์ นะครับ บ้านเดี่ยวราคาทาวน์โฮมด้านหน้าครับ ไปเบิ่งบรรยากาศในการก่ออิฐครับวันนี้ครับ เอาเท่ากันนะ เอาเท่ากัน ก่อให้มันเท่ากัน เออเท่ากัน อืม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เออ เกือบไปแล้ว อืม เวลาลูกค้าขับรถออกมาจะได้มองเห็นหน่อยเออ ด้านหน้าก็ด้านหน้าเอาทึบอย่างนั้นแหละ เออไอ้ไม่อันนี้เอาเอางี้แหละถูกต้องแล้ว เออ เอออาจจะพอช่วงนี้นี่ เวลาขับรถออกมาปุ๊บมันจะได้ ชะเง้อมองเห็นหน่อยไง ไอ้นี่ไม่เป็นไรหรอกเพราะอันนี้ก็บังด้านหน้าคนที่จะมองเข้ามาในบ้านไง เออก็ยังโอเคอยู่ เกือบไปแล้ว ช่องนี้เอาครึ่งหนึ่งพอ เอา เอาเท่าๆกับเนี่ยข้าง เออไม่ต้องก่อเต็มก่อเต็มมันทึบ โอ้สูงมากเลยกำแพง กำแพงเมืองจีนเนี่ย โอ้สูงมาก เออ อืม เป็นไงต้องชิดเหรอ เอาตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ขั้นที่สองนะ เออ เอาตรงนี้ขั้นนี้ได้ไหม
ตรงนี้ตรง
เออถ้าตรงนั้นไม่ต้องใส่มาใส่ตรงนี้ได้ไหม อืม
ชิดเกิน
นะ นี่ก็นี่ไงก็หักลงมานี่แหละหักเข้านี่ เราไอ้ชายก็ติดตัวนี้นี่เอาชิดนี้เลยชิดลูกลูกตั้งเออ เออ อืม
ข้างบน
ฮะ
ข้างบนเหมือนกัน
เออ เอาข้างบนใส่แล้วเหรอ
ใช่
อ่า
แล้วผมตัดไปแล้ว
อืม ไม่อะไรใส่แล้วก็โอ้ เอาเอาเอา อืม เอาพอได้อยู่พอได้อยู่ไม่น่าเกลียดหรอก อืม
มันจะสู้ไหม
นะ
มันจะสู้เกิน
ก็ประมาณนี้แหละ อืม อืม เดี๋ยวหลังถัดถัดไปก็เอาลงนี่แล้วกันเนาะ หลังนู่น
ลงชั้นที่สอง
เออเอาขั้นที่สองนะ ขั้นที่สองแต่อันนี้ก็เหมือนเดิมเข้าไปชนนะ
ต้นแต่ต้อง
อ่า ไอ้ไอ้เสาเสานี่มาตั้งตัวนี้ เนาะ
แต่ต้องช่องล่างมันเชื่อม ต้อง ต้องปูน
ไม่ต้อง เออ เนี่ยเองก็ตั้งนี่ปุ๊บเราก็เชื่อมแบบนี้มันมันอยู่ช่วงนี้มันไม่เข้าไปตรงนี้เลย แปะตรงนี้ปุ๊บ
ตรงปูนไม่ไม่ต้องเชื่อมครับไม่ต้อง
อืม อืมอืมไม่ต้องเชื่อม
เชื่อมไปหาใช้ปูนเลย
เออใช่ ไปนู่นเลย
ตอนนี้เอามาข้างล่างเลย
เออเอาข้างล่างเลยเนี่ย อืม อืม
เอาหุ่นตัดไม้ก็ได้ครับ
เออเออเอาลองดู
ไม่ได้เชื่อมเฉพาะตรงนี้
เออ
เชื่อมไป
อ่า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 
ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็เชื่อม เชื่อมไม่ไม่ชนปูนครับ
อืม
แล้วก็เอาสว่านเจาะเชื่อมตรงนี้ สวยๆ
อืม เดี๋ยวลองดู เชื่อมได้อยู่แต่เอาลองดูเอาข้างบนก่อน
ครับ
เออถ้ามันนั่นก็ค่อยเชื่อมเอาเนาะ
ครับครับ
เออ อืม
แต่ตรงนี้ไม่เป็นไร
อืมอืมอืม นี่ครับฝ้าติดแล้วครับ ฝ้าติดเรียบร้อยนะครับ อืม สีใหญ่ปลั๊กแอร์ครับเนี่ย ตำแหน่งแอร์ผิด ง่ายไปไว้นะครับด้านหน้า เอา ว่ากันไป หัวกำแพงสูงๆครับ รั้วกำแพงสูงๆเลยนะครับ เฮ็ดหัวให้ย่างดีครับ อ่า เดี๋ยว ย่างไปเบื้องด้านหลังกัน นี่ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆนะครับ เราก็จะเท ซักล้างนะครับพื้นที่ซักล้างแล้วก็ ตรงนี้กับพื้นที่ระเบียงนะครับ เทออกมานะครับ พอผักก็ลงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปรับดิน อืม อ๋อ อืม ผนังด้านข้างครับย่างรถได้ เออย่างได้สบายเลยครับ พื้นที่เว้นนะครับห้าสิบเส้นนะครับ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยว นะครับเราขายราคาทาวน์โฮมนะครับ อืม อาจจะแคบๆเล็กน้อยนะครับแต่สามารถเดินได้นะครับพื้นที่ บริเวณนี้นี่หมุนตัวได้สบายๆครับ หมุนตัวได้แบบสบายๆพื้นที่ตรงนี้เราก็จะ เทเป็นคอนกรีตไปเลยนะครับ เราก็จะปรับดินแล้วก็เทคอนกรีตนะครับ ว่าให้หญ้าขึ้นนะครับ ไว้ค่อยติดตามเบิ่งกันอีก อัปเดตให้เบิ่งให้ชมกันเรื่อยๆครับ อืม บ่อผักดูง่ายๆเลยครับ อ๋อ อืม รั้วกำแพงสูงๆนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนี่ครับ สีรองพื้นนะครับ ติดฝ้าเพดานนะครับตอนนี้กำลัง เดิน ระบบไฟอยู่ครับ กำลังร้อยสายไฟนะครับ ร้อยสายไฟแล้วก็ ติดตั้งโครงฝ้านะครับหลังจากนี้ก็สิปิดฝ้าเพดานนะครับ ติดโครงฝ้าเพดานติดฝ้าเพดานแล้วก็ติด เอ่อ ฉาบฝ้า นะครับ เดี๋ยวยางกันในเบื้อง ชั้นสองก่อนครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ทาสีรองพื้นนะครับ ถือว่าได้มาอัปเดตหน้างานนะครับหลังจาก เข้าไปโอนบ้านเสร็จนะครับวันนี้ครับเขามาเบิ่งงาน ตรวจงานต่อครับ นี่นะครับ กำลังติดโครงฝ้าครับ อ้าวตามสบาย นี่ครับพื้นที่ระเบียงกว้างๆนะครับ เดิน เดินออกมาก็จะมีพื้นที่ระเบียงนะครับ หลังนี้เป็นหลังริมนะครับ เปิดราคาไปแล้วครับเปิดราคาไปแล้วลูกค้า จองนะครับหลังนี้แรกๆเลยครับ เปิดราคาได้วันเดียวนะครับลูกค้า รีบจับรีบจองนะครับ อืม ถือว่าได้มาอัปเดตหน้างานนะครับ อืม ประมาณอีกเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับน่าจะเสร็จนะครับ บ้านหลังนี้ บ้านเดี่ยวขายราคาเท่าโฮมโอ้ เอาบรรยากาศก็สิฝนค่า ฝนฟ้าก็สิมครึ้มจังหน่อยครับวันนี้อ่า เบิ่งแล้วอากาศก็สิ ฝนฟ้าก็สิตกนะครับ ต้องสิบ่รอด นะครับโอ้ทีมงานขยันกันทุกคนนะครับ เออ ด้านหลังก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับหนึ่ง บ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ บ้านเดี่ยวสองชั้น นี่ครับ โซนนี้ลูกค้าก็เริ่มเข้าอยู่แล้วครับ อืม อ๋อ นะครับ ขึ้นโครงสร้างนะครับ อืม ดีนะครับ เฮ็ดโครงสร้างแล้ว ก่อนฝนจะมานะครับ ว่ายังสั้นนี่ อืมอาจจะบ้านเสร็จนะครับปานนี้ครับ เออ เอา เดี๋ยว ย่างลงไปเบิ้ง บรรยากาศข้างล่างต่อครับ โอ้ บันไดสวยๆครับ โอ้ยสุดยอดเลย บันไดนี่คมกริบครับ ถือว่าเฮ็ดยากอยู่ครับบันไดนี่ บันไดพับผ้านะครับ แต่ว่าเสียมนี่คมมากนะครับ สร้างกับเสียดงาน ง่ายครับ เขามงเขามุมนะครับ โครงสร้างดีช่างสีก็ทำงานง่ายนะครับ จับเสียม ดีนะครับ ฉาบดีผนังดี สร้างสีกับสี เฮ็ดงานง่ายขึ้นนะครับเขามุมเขาฉากนะครับ โครงสร้างสวยๆนะครับบันไดครับ แต่ซิมี บิดบิดเอียงๆแน่จังน้อยนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะ เป๊ะพอสมควรนะครับ อืม ว่ามันเห็นง่ายๆนี่ครับเนี่ย บันไดพับผ่านนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับนี่ ฟึบนี่เปิดปิดได้นะครับห้องใต้บันไดนะครับ นี่การ ปรับพื้นนะครับเทเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ อัปเดตแบบสบายๆง่ายๆนะครับ เพิ่งโอนบ้านนะครับมาเบิ่งมาชมครับ นะครับ ถือว่ามาเบิ่งบรรยากาศอัปเดตหน้างานนะครับ หลังจากที่เฮาไป ทำการโอนบ้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยเขามาเบิ่งโครงการนะครับ ฮะ อะไรเต็มร้อยอีกแล้วเหรอ ดีทั้งวันอ่ะ อืม อ๋อครับ อืม ขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับที่ สนับสนุนโครงการนะครับสนใจไปซื้อบ้านในโครงการโครงการบ้านเซนต์เฮาส์นะครับ อืม ทีมงานก็ ขยันทุกคนนะครับเฮ็ดบ่หยุดบ่หย่อนเลยนะครับโอ้ สุดยอดสุดยอดอีหลีครับเออ ถือว่าสู่การสู่งานกันไปครับ เออ แดดร้อนๆก็บ่หยุดบ่หย่อนกันครับ เอาเอ็มร้อยมาให้เฒ่าแก่นะว่า นะครับอืม โอ้ยรถกับพ่อรถครับ อ่า เอาโอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตหน้างานในเพียงแค่นี้ครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีสวัสดีครับ